ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณสักเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกัน อ่า นี่ แอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณถามก่อน แอน เอ่อ ก่อนสัก กับหลังสักรู้สึกไง คิ้วหรือรูปหน้าอะไรเปลี่ยนไปไหม
รู้สึกว่ารูปหน้าเปลี่ยนไปนะคะ ชอบที่มันดู หน้ามันสว่างสดใสขึ้น แล้วก็ดู โอเคค่ะ ไม่ไม่ต้องมานั่งเขียนคิ้วชอบตรงนี้
อืมแล้วแล้ว ที่ตัดสินใจว่า มาสักเนี่ย เพื่อที่จะแก้ปัญหาอะไรของตัวเอง
จริงๆแล้วตัวเองเป็นคนคิ้วน้อยนะคะ แล้วก็ ต้องต้องคอยเขียนคิ้ว ก็เลยตัดสินใจว่า จะมาสัก เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเขียนคิ้ว เพราะมั่นใจว่าเพื่อนเก่งมาก ออกมาแล้ว